สวัสดีครับผม ผมร้านโกอะไหล่นะครับ เป็นตัวแทนของน้ำมันอิเดมิตสึมาได้ประมาณสัก สามสิบ ปีได้แล้วมั้งครับ ตั้งแต่สมัยเป็นอพอลโลแล้วครับผม ร้านโกอะไหล่ตอนนี้ก็คือ เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับผมตั้งอยู่ตรงถนนหนองปากคั่งนะครับ ถนนเชียงใหม่สันกำแพง น่าจะมาจากแยกปอยหลวงสักโลนิดๆครับผมอยู่ซ้ายมือปากซอยสุรพล หน้าแฟลตตำรวจนะครับผมร้านเรานี่มีจำหน่ายน้ำมันอีเดทุกประเภทและอะไหล่ของมอเตอร์ไซค์ ยางรถยนต์ยางรถมอเตอร์ไซค์ทุกประเภท รวมทั้งแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องรถยนต์ของอีเดทุกตัว ซึ่งสามารถเปลี่ยนถ่ายได้หลังร้านนะครับ เป็นจุดบริการจะมีลิฟต์ยกให้อยู่นะครับผมน้ำมันอิเดมิตสึนี่ที่ผมชอบก็คือ แกจะแบ่งเกรดของน้ำมันไว้หลายประเภทมาก เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถที่มีความต้องการในสมรรถภาพต่างๆกันนะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่กึ่งสังเคราะห์ สังเคราะห์ รวมทั้งสังเคราะห์พิเศษที่บริษัทได้ทำขึ้นมาตอนนี้น่าจะใช้ได้ดีมาก เพราะรถที่ผมใช้เนี่ยไม่เคยมีปัญหาเครื่องยนต์เลย ตั้งแต่ออกศูนย์มาก็คือใช้ตัว อิเดมิตสึแทนที่น้ำมันจากศูนย์เลยครับผมเนาะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทนะครับ ปีนี้บริษัทได้พัฒนาขึ้นมานะครับ เป็นเกรดของเรียกว่า ไอ อาร์ จี นะครับผม ซึ่งจะแบ่งเป็น ไอ อาร์ จี สาม ห้า เจ็ด นะครับ ไอ อาร์ จี สาม ก็คือ ไอ อาร์ จี ซึ่งเป็น semi นะครับผม โดยทั่วไปแล้วก็คือคุณภาพนี่ก็คือกึ่งสังเคราะห์ไปเลยนะครับผม ส่วน ไอ อาร์ จี ห้า ก็จะเป็นสังเคราะห์แล้วครับ กระโดดขึ้นมาและย่นระยะการใช้ได้ยาวขึ้นลื่นขึ้นนะครับผมทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับผม สุดยอดก็คือตัว ไอ อาร์ จี เจ็ด ตัวนี้ครับผมเป็นสุดยอดของสังเคราะห์แล้วครับผมตัวนี้ผลิตภัณฑ์นี้เหมือนกับจะใช้กับรถแข่งเลยนะครับตัวนี้ครับแต่ลูกค้าที่ชอบและรักรถนะครับ ก็แนะนำให้ลองใช้ดูครับผมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเกรดสูงของเรานะครับผมสำหรับน้ำมันรถยนต์ก็จะมีแบ่งเกรดเช่นเดียวกันนะครับ ก็มี สาม ห้า เจ็ด นะครับผม ก็จะแบ่งเหมือนกับตัวน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ ไอ อาร์ จี ห้า ก็จะสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ส่วน ไอ อาร์ จี เจ็ด ก็คือตัวนี้คือ top ของมันแล้วครับผม ตัวสูงสุดของน้ำมันตัวสังเคราะห์ ถ้าใช้จะติดใจแน่นอนแล้วครับผมครับ ทางร้านเราเป็นตัวแทนของ อิเดมิตสึ น้ำมันทุกตัวที่ อี เด ผลิตมาเราจะมีจำหน่ายอยู่นะครับ ลูกค้าสามารถมาติดต่อได้นะครับผม เรามีทั้งปลีกทั้งส่งให้ลูกค้านะครับผมสำหรับร้านโกไหลก็มีทั้งบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ซ่อมนะครับผมแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรนะครับ ทุกอย่างนะครับเรามีบริการนะครับผมสำหรับ หลังร้านก็จะเป็นพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับผมสิ่งที่สำคัญที่อยากแนะนำก็คือ ไอ เอฟ จี เจ็ด ตัวนี้ครับ Nano Tailor เนาะอยากให้ทุกคนลองใช้ดูน้ำมันตัวนี้รับรองว่าสุดยอดที่สุดของน้ำมัน อีเดมิสึนะครับผมรับรองได้ว่าน้ำมัน อี เด เนี่ยใช้แล้วทุกคนจะติดใจถ้าได้ลองใช้สักครั้งหนึ่งนะครับลองตัดสินใจลองใช้ดูครั้งหนึ่งถ้าคุณก็จะรู้ถึงคุณภาพที่ดีของมันครับผมเบอร์โทรที่ติดต่อได้ก็จะเป็น ศูนย์ แปด เก้า นะครับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ ครับผมมีอะไรก็ติดต่อมาได้ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ